นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ภาราทานังทุกขังโลเกตีตี ผู้ที่สนใจใคร่ สดับรับฟังพระธรรมเทศนา สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตามหลักในทางพระพุทธศาสนา การปฏิบัติธรรม ท่านให้ดูตัวเอง ดูกาย ดูใจ ธรรมะ ในกายยาวานาคืบกว้างศอก ดูตัวเราเคลื่อนไหวอย่างไร ทุกอิริยาบถ ยืนเดินนั่งพูดคิด กินท่านให้มีสติ ที่กายเรา เพื่อให้เห็นไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา เห็นไตรลักษณ์สามอย่าง จะเพลาเรื่องโลภโกรธหลง สิ่งทั้งปวง มันไม่เที่ยง มันจึงเป็นทุกข์ เพราะทุกข์ จึงเป็นอนัตตาคือทนอยู่ไม่ได้ ใครจะทนทุกข์อยู่ตลอด ทนทุกข์นานๆสังขารร่วงโรย ดับไปในที่สุด ดังนั้นโบราณกล่าวเป็นปริศนาธรรม ให้เราเข้าใจว่าทุกข์มีสามอย่างด้วยกัน ทุกข์แม่มาร ทุกข์สมภารเจ้าวัด ทุกข์เจ้าฟ้ามหากษัตริย์ ดังที่ยกพุทธภาษิตตั้งไว้ณเบื้องต้นนั้นว่า ภาราทานังทุกขังโลเก การแบกของหนักเป็นทุกข์ในโลก ได้แก่แบกสังขารร่างกายของเรา ไหนจะกิน ไหนจะถ่าย ไหนจะหิว ไหนจะอิ่ม ไหนจะยืน ไหนจะเดิน ไหนจะนอน ไหนจะนั่ง ทุกร้อยแปดในสังขาร ทุกแม่มาร คนที่ท้อง จะต้องมีทุกข์ ทุกข์ลูกอยู่ในท้อง เกิดมามีอาการ ครบสามสิบสองหรือเปล่า ทุกข์จะเป็นหญิงหรือเป็นชาย ทุกข์กินไม่ได้ กินเผ็ดกินร้อน กลัวลูกในท้องจะเป็นอันตราย นอนหงายนอนคว่ำ ก็กลัวลูกในท้องเป็นอันตราย เดินมากก็กลัวหกล้ม ลูกในท้องจะเป็นอันตราย นั่งนานก็แน่นท้อง กลัวลูกเป็นอันตราย เรียกแบกทุกข์ คือทุกข์ในการท้อง คนโบราณบอกว่ามารหัวขน ใช้ไปในทางที่ไม่ดี ในทางที่ผิดประเพณี ถ้าถูกประเพณี เรียกว่าคนท้อง คนที่ท้อง จึงระวังจะแบกทุกข์อยู่ตลอด กระทั่งคลอดออกมา คลอดแล้วยังเป็นทุกข์ ว่าจะหาอะไร มาให้ลูกได้กิน เมื่อโตพอเข้าโรงเรียน ก็คิดหาเงินหาทอง ซื้อเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่ม ซื้ออุปกรณ์ศึกษาเล่าเรียนให้ลูก เป็นหน้าที่ของบิดามารดา ไหนจะเสียค่าเทอม ให้ลูกได้ศึกษาเล่าเรียน ระดับสูงสูงขึ้นไป หวังจะให้ลูกเป็นคนดี ไปฝากให้ครูบาอาจารย์ อบรมสั่งสอน เจอครูดี ลูกก็จะดี มีคุณธรรม เจอครูไม่ดี ลูกจะเป็นนักเลง ส่งให้ไปเรียน ไปทะเลาะวิวาทกัน ไปชกต่อยกัน คงจะเห็นอยู่บ่อยๆ ในหน้าหนังสือพิมพ์ หรือในหน้าทีวี จะมีออกข่าวเป็นประจำ นี่ลูกไม่ดี ยกพวกตีกัน ลูกที่ดีนั่นจะประพฤติปฏิบัติให้พ่อแม่ เบาใจ ศึกษาเล่าเรียน เป็นตำรวจทหาร เป็นครูบาอาจารย์ นี่กล่าวถึงลูกที่ดี ถ้าลูกไม่ดีก็ทำให้พ่อแม่ เสียเงินเสียทอง เข้าคุกเข้าตารางไปด้วย เยาวชนทั้งหลาย สมควรจะสำนึกบุญคุณของพ่อของแม่ เทิดทูนไว้บนหัว จะเป็นลูกที่ดี ไม่เป็นลูกที่ให้พ่อแม่เป็นทุกข์ ทำให้พ่อแม่รับภาระหนักขึ้นทุกๆวันจนทั้งตาย ทุกสมภารเจ้าวัด สมภารเจ้าวัดนี่ก็ทุกข์ ทุกข์อยากสร้างโบสถ์ ทุกข์อยากสร้างศาลา ทุกข์อยากสร้างเมรุ ทุกข์อยากทำให้วัดเจริญ ให้โยมมีศีลมีธรรม ดังนั้นจะหาเงินหาทอง จะเอาที่ไหน ใครจะเป็นเจ้าภาพ คิดอยู่ตลอด ทุกข์ของสมภาร คนสมัยนี้เข้าวัดเข้าวา มีอยู่สองลักษณะโดยกัน คนบางคนมาวัดมาเอา คนบางคนเข้ามาวัดมาให้ มาเอานั้นอย่างไร จะเล่าให้ฟัง มาเอาถ้วยชาม หม้อโต๊ะหมู่หรืออะไรต่างๆที่ในบ้านโยมไม่มี ถ้าโยมไม่มาเป็นสมภารโยมก็คงไม่รู้ แต่คนไหนที่เป็นสมภารก็คงจะรู้ ว่าสมภารทุกอย่างไร คนบางคนมาเอาของ ทำบุญบ้านคงจะไม่มีใครมาช่วยบุญมากมาย เอาไปนิดหน่อยก็พอแล้ว คิดอย่างนี้ พอไปทำบุญจริงๆ คนเยอะเดี๋ยวอันนุ่นขาดวิ่งมาเอา เดี๋ยวถาดขาดวิ่งมาเอาเดี๋ยวโต๊ะขาดวิ่งมาเอาเดี๋ยวหม้อขาดวิ่งมาเอา ทัพพีขาดวิ่งมาเอากระบวยขาดวิ่งมาเอาหม้อขาดวิ่งมาเอา บางคนมาเอาถึงสิบยี่สิบเที่ยวก็มี ที่นี้มันมีปัญหาอยู่ที่ว่าภาราทานนังทุกขังโลเกคือแบกทุกไว้ มาเอาครั้งแรกจดลงในบัญชี มาเอาครั้งที่สอง ให้หลานมาเอา จดหรือไม่จดไม่รู้มาเอาครั้งที่สาม ให้ญาติทางไกลมาเอาจดหรือไม่จดไม่รู้ มาเอาครั้งที่สี่ ให้คนใกล้ชิดมาเอา มาเอาครั้งที่ห้า ให้คนขี้เมามาเอา มาเอาครั้งที่หกให้แขกจากบ้านอื่นมาเอา มาเอาครั้งที่เจ็ด อันนี้อาจจะใช่คน รู้จักบ้างไม่รู้จักบ้างมาเอา คือเจ้าภาพก็มัวงุ่นวุ่นวายอยู่แต่ในงาน ใช้ลูกใช้หลานใช้เด็กคนอื่นมาเอาจดหรือไม่จดไม่รู้พอเสร็จงานเอามาส่งดูแค่บัญชี ว่าเอาอะไรไปบ้างไอ้ที่ไม่ได้จดก็ไม่เอามาส่ง คนที่บริการเช่นสมภารหรือพระที่บริการอยู่ในวัดโยมมาเอาสิบทีต้องเดินไปเปิดประตูให้สิบที ดังนั้นทีก็เอาลูกกุญแจไว้ตรงนั้นเลยพอเอาไว้ บางทีมันก็มีปัญหาอยู่เหมือนกัน คนหาของเก่าขึ้นมาวัดบ่อยๆมาหา ผ้าไตรมาหาผ้าอาบน้ำ มาหาผ้าขาวเก่ามาหาของเก่า เห็นก็เอาไป ก็ต้องคอยดู โยมบางคนว่า อาจารย์องค์เก่าของมาก พออาจารย์องค์นี้มาอยู่ของไม่ค่อยมีของบกไปมากก็คงจะโทษว่าดูแลข้าวดูแลของไม่ดีของหาย บางคนยังประกาศว่าของไปอยู่ตรงโน้นของไปอยู่ตรงนี้อยู่บ้านโน้นอยู่บ้านนี้อยู่ไกลเดี๋ยวจะพากันไปดู โดยเฉพาะถ้าอาตมาอยู่ที่วัดเขามาเอากับอาตมาก็จะลงบัญชีจดวันบ้านเลขที่จดชื่อจดนามจดเบอร์โทรเอาไว้ส่งวันนั้นวันนี้ ไม่ค่อยมีปัญหาคนบ้านอื่นที่อาตมามาอยู่นอกจากอาตมาไม่ได้อยู่ไปเรียนหนังสือบ้างไปงานกิจนิมนต์บ้างอะไรเงี้ยไม่ค่อยได้อยู่ให้คนอื่นดูแลแทน แต่บ้านเราเนี่ย จะพูดไปโยมอย่าโกรธอาตมานะ บางคนมาไม่ได้จด เปิดประตูหาเปิดประตูเอาเองแล้วมาส่งหรือไม่มาส่งอาตมาก็ไม่อยากยุ่งเห็นเขาทำอย่างนั้นอาตมาก็ปล่อยคิดว่าบ้านของเขา เขาจะทำอะไรก็เรื่องของเขาก็เลยปล่อย แต่คนดีเขาก็เอามาส่ง แต่คนไม่ดีก็ยังว่า กิเลสนี่โยมสังเกตดูไหม ไม่เห็นของมันก็ไม่มีนะกิเลสนะ พอเห็นของไม่ว่าของอะไรพอเห็นของปุ๊บนี่มันจะขึ้นหน้าขึ้นตาทันทีเลยตัวกิเลสไม่ได้ว่าโยมนะว่าตัวกิเลสไม่ว่าของโยมของพระเหมือนกัน ดังนั้นถ้าเห็นของดีๆเห็นของใหญ่ๆเห็นของสวยๆงามๆในกิเลสมันขึ้นบึบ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 เลยนะโยมนะ ว่ากิเลสนะไม่ว่าใครนะไม่ว่าพระว่าโยมมันขึ้นไวจริงๆอันนี้โยมอย่าไปคิดว่าดิฉันไม่เอาหรอกค่ะดิฉันซื้อมาถวายอยู่เป็นประจำอย่าไปคิดว่าอย่างนั้นโยมเพราะว่าอาตมาพูดเรื่องจริงพูดเรื่องกิเลสไม่ใช่พูดคนดีก็ดีไปแต่คนไม่ดีก็ยังว่านั่นแหละไม่ว่าเขาว่าเรา ก็ดูดูเอาดังนั้นไอ้ทุกข์ของสมภารในคันไม่พูดมันก็หนักอกอยู่เหมือนกันนะคันไม่พูดมันก็แน่นในอกมันหนักในสมองคันพูดออกไปเสียบ้างความทุกข์มันก็ปล่อยไปจะแบกอยู่ภาราฐานนังทุกขังโลเกการแบกของหนักเป็นทุกข์ ปล่อยออกไปเสียบ้างให้โยมได้รู้ได้เข้าใจ ในเรื่องการยืมข้าวยืมของ อันนี้คนมาเอาบุญเราให้ฟังคนมาให้มาให้ก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเอาข้าวเอาปลามาถวายให้พระที่อยู่จำพรรษาหรืออยู่นอกพรรษา มีสังฆทานก็มาถวายไม่ค่อยมีปัญหาจะมีปัญหาก็คือแย่งกันนิดหน่อยคนโน้นได้มากคนนี้ได้น้อยถึงไม่พูดก็คงจะไม่พอใจเพราะว่าคนเรามันเห็นของเลยยังว่านะมันขึ้นถ้าเห็นของใหญ่เห็นของสวยของงามหน้าตามันขึ้นวับไม่ว่าโยมว่าพระดังที่ว่ามาแล้ว การมาให้นี่โยมสบายแต่ว่าพระเนี่ยอาจจะ สบายหรือไม่สบายไม่รู้นะอาจจะมีกิเลสขึ้นวับดังที่กล่าวมาแล้วก็ได้ ทุกข์ของเจ้าฟ้ามหากษัตริย์ เจ้าฟ้ามหากษัตริย์นี่ก็ทุกข์ ทุกข์กลัวพระสกนิกร จะไม่มีน้ำทำการเกษตรไม่ว่าจะทำลำไยสวนยาง หรือข้าวโพดมันอะไรทำนองนี้พระองค์ท่านในหลวงของเราก็จัดให้ทหาร พ่นสารเคมี คือทำฝนเทียมให้ตกจังหวัดโน้นตกจังหวัดนี้ทุกเจ้าฟ้ามหากษัตริย์ก็ทุกอย่างนี้พระองค์ท่าน ก็ทรงปั้นเขื่อน อย่างเช่นปั้นเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เขื่อนภูมิพลหลายเขื่อนเต็มประเทศไทย ก็เพื่อให้ประชาราษฎร์ของพระองค์ได้อยู่ดีกินดี ได้มีพืชพันธุ์ธัญญาหาร เหลือบริโภคแล้วก็ขายออกไป พระบรมราชินีนาถก็เหมือนกันในหลวงท่านเป็นน้ำ พระบรมราชินีนาถท่านก็เป็นป่า จะหาพันไม้มาให้พระสกนิกรได้ปลูก ตรงไหนมันเนินมันไม่มีต้นไม้ ก็ให้มาปลูกให้มาทางผู้ใหญ่บ้านกำนันเอามาปลูกเมื่อถึงวัน สิบสองสิงหาคมก็ช่วยกันปลูกป่าหน่อยเพื่อจะได้อยู่ร่มอยู่เงา แล้วจัดหางานให้ทำคนที่ไม่มีงานทำจัดศูนย์ศิลปาชีพ เย็บผักถักร้อยจะเป็นช่างหรืออะไรทำนองนี้ก็มี ศูนย์ศิลปาชีพบางไทรอาตมาก็เคยไปดูมาแล้ว มีงานเยอะแยะที่ญาติโยมไปช่วยกันทำมีเงินเดือนให้ด้วย อันนี้ด้วยพระเนตรพระกันของพระองค์ คือสร้างประเทศไทยให้มีความเจริญรุ่งเรืองไม่ให้มีการด้อยการพัฒนาให้พระสกนิกรของท่านได้อยู่ดีกินดี ดังนั้นทุกข์ของพระองค์หนักอึ้ง คนที่ปากหอยปากปูก็มี ธรรมดา คนที่ไม่หวังดีต่อประเทศชาติบ้านเมืองของเราจะติฉินนินทาเอาเรื่องโน้นเรื่องนี้มาพูดอยู่อยู่บ่อยๆ บางทีก็ขึ้นเวฟจ้วงจาพระองค์ท่าน อันนี้มันไม่ใช่คนไทยนะโยม เป็นคนไทยก็จริงอยู่ แต่ว่าบ้านเมืองมันไม่รู้อยู่ที่ไหน มันอาจจะเป็นลูกผสมก็ได้ ลูกผสมก็มีหลายผสม สมัยนี้ดูกันยาก คนไทยส่วนมากเนี่ย คนที่ไม่จงรักภักดี จะเป็นดาบ ด้ามมีดด้ามขวาน ด้ามอะไรต่างๆนานา มาให้เขาฟัน มาให้เขาถาก มาให้เขาถาง เพื่อเอาจตุปัจจัยไทยทานออกประเทศนอก พระองค์ท่านถึงจะมีที่มากมายก็เป็นคนไทย คนไทยมีทรัพย์ก็เป็นของคนไทย ไม่ใช่คนไทยกอบโกยทรัพย์แล้วก็ไปอยู่ประเทศอื่น อันนั้นมันเป็นเรื่องของคนที่ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ หาเงินประเทศไทยไปใช้ประเทศนอก เอาเปรียบประเทศไทยเกินไป ก็ขอให้มีสติระลึกอยู่ตลอดเวลา ในฐานะที่เราเกิดมาเป็นคนไทย คือมีสติสาวหาเหตุสาวหาผล พระองค์ท่าน ตรัสอยู่บ่อยๆว่า จงมีสติ จงมีสติ สติก็คือความระลึกได้ ระลึกว่าเราเกิดที่ไหน เกิดประเทศไทย หรือเกิดประเทศนอก เราเกิดในประเทศไทย เราก็ต้องมีพ่อมีแม่ มีประมุขของชาติ เพื่อให้ เราได้อยู่ดีกินดี พ่อแม่ทุกคนคงจะไม่อิจฉาริษยาลูกๆ อยากจะให้ฉิบหายไม่มี แต่ลูกทุกคนก็สมควร จะรำลึกนึกถึงบุญคุณพ่อแม่ นึกถึงบุญคุณประมุขที่ท่านเอาประเทศให้เราได้ทำมาหากิน ได้อยู่ดีกินดี ได้นอน ได้เดิน ได้ยืน ได้นั่ง ได้ตายในประเทศนี้ อย่างมีความสุข ดังนั้น ใฝ่ดี ใฝ่กุศล ใฝ่คุณงามความดี ใฝ่ระลึกถึงบุคคล ที่เป็นบรรพบุรุษที่ได้สร้างบ้านแปลงเมือง ไว้ให้เรา ไว้ให้ลูกเรา ไว้ให้หลานเรา ไว้ให้เหลนเราได้มีอยู่มีกิน มีที่นอนแบบสบายสบาย จากกาลเวลาอันยาวนาน ที่ผ่านมา ได้พิสูจน์ให้เป็นที่ประจักษ์แก่เราแล้วว่า จากบัดนั้นจนบัดนี้ พระมหากษัตริย์ไทย ได้ทรงยึดมั่น ในพระบรมราชปณิธาน อย่างแน่วแน่ และที่ยิ่งไปกว่านั้น ทุกพระองค์ในสถาบัน พระมหากษัตริย์ก็ทรงดำเนินตามพระบรมราชปณิธานอันสูงส่งนั้น มาโดยตลอดอันเป็นคันลอง ของการปกครองระบอบเสรีประชาธิปไตยที่มีองค์พระมหากษัตริย์ ทรงเป็นองค์พระประมุขคือแบกประเทศ ทั้งประเทศ เหมือนกับดังที่ กล่าวไว้ณเบื้องต้นนั้นว่า ภาราทานังทุกขังโลเก การแบกของหนัก เป็นทุกข์ในโลก ดังที่ชี้แจงแสดงมาพอสมควรแก่เวลาขอยุติพระธรรมเทศนา ลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉนี้